ครับท่านผู้ฟังเพิ่นว่าใจประสงค์แล้วกลางดงกะว่าทงใจขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกะดันฮอดใจประสงค์ยอดแก้วในกำกะกลหาใจบ่ใสต่อแก้วแย่เงากะบ่ซองดอกใจบ่ใสต่อของตีได้กะบ่ดัง ใจบ่สูดาด้วยบ่แม่นก็เป็นพิษใจบ่สูดาดอมเว้าดีก็เป็นหาย ใจบ่ศรัทธาแล้วแสนสิอ้อยปานดา ใจบ่ศรัทธานำเฮ็ดดีก็ปานหายครับผม หวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับมาอีกแล้วตามสัญญานะครับว่าไว้จะมาใหม่ในตอนต่อไปกันยังวะ ครับผมขอบคุณ แฟนๆที่ ติดตาม เบิ่งรายการชมรายการพญายศรีนาม กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่แหละครับผมเพราะมีกำลังใจผู้เฒ่าผู้แก่มีหยังกันแนะนำแน่ตอนนี้ผมยังค้างครับ มนต์ปราบเรียกว่าเรียกว่ามนต์เอิ้นว่ามหามนต์ ครอบจักรวาลอยู่ เมื่อวานเว้าถึงเรื่องว่าเนี่ยครับหม่องใดมันเข็ดมันขวางเพิ่นเอาจืดมาว่าก่อน บาดเพราะว่าจืดไปแล้วนะครับยังบ่หนียังบ่ไปยังบ่จืดอยู่บาดนี้เพิ่นใส่วิธีขับเด้บาดนี้เออสำคัญเด้ และผู้เป็นครูมนต์นี่ก็ต้องเรียนต้องศึกษา ให้รู้ให้เข้าใจ คันบ่ศึกษาบ่เรียน บ่เข้าใจเนี่ยบ่ได้เด้ครับบ่ป้องกันตัวเจ้าของนี่ก็บ่ได้ นะครับเออต้องป้องกันห้องแก้วสารพัด ต้องว่านะ เอา ฟังไว้ ดอกไม้ธูปเทียน ขันขันเก่าก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ขันเก่านั่นล่ะถ้ามันบ่ทันแห้ง แต่ล้างน้ำจักหน่อยแหน่เอาไปจุ่มๆน้ำจักหน่อยแหน่ก็วางใส่เทียน บ่ต้องจุดเทียนเด้อวางไว้ซื่อครับ เอ่อขันหาน่ะจักดอกเอาวางใส่ มุมใดก็ได้หรือว่าครับเอาห้านพระก็ได้วางห้านพระแล้วก็แล้วเลยนั่งทั้งนานห้านพระ นั่งพัฒนากาก็โต๊ะ เอาเก้าอี้นะครับมานั่งย้อนขา ก็ได้ครับบ่เป็นหยังแต่ว่าให้จิตเฮาให้แน่วแน่ ฟังไปสวดไปก็ว่าสิ่งบ่ดีทั้งหลายทั้งมวลอยู่ในร่างกายนี้ ในเฮือนนี้ในครอบครัวนี้นำลูกผู้ขา นำเมียผู้ขา นำญาติผู้ขา นำพ่อนำแม่ผู้ขาให้หนีไปแนวบ่ดี เอาแต่แนวดีๆไว้เด้อสาธุนึกถึงพระธรรม พระสงฆ์ ท่องในใจพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ อืม ต้องต้อง ต้องว่าให้ได้นะครับผมเอาบัดนี้ก็สิมาว่าถึงบทใหญ่เลยครับครอบจักรวาลเป็นหยังก็สร้างบัดนี้ อ่าผีปอบผีเปรตผีชะโมกก็ต่างเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามหากินบ่ขึ้นบ่เกินก็สร้าง นะครับเออลูกเมียนอกอกนอกใจผัวมีกิ๊กเมียมีกิ๊กก็ตาม เอ่อเปิดบทมนต์บทนี้แหละครับไล่พวกอปีสีกบาลทั้งหลายพวกครับเขาเอิ้นว่านี่ สัมภเว สัมภเวบ่มีบ่มีที่อยู่บ่มีที่อาศัยนั่นนะครับเขาเอิ้นว่าผีเร่ร่อน ได้ยินมนต์เหล่านี้แหละครับอยู่บ่ได้แล้วออกไปนอกขอบจักรวาลนี่บ่แม่นอยู่ในนี่สำได้ออกนอกขอบจักรวาลส่งไปไกลเลย นะครับบทใหญ่เลยนะครับบทใหญ่เลย เอ่อท่านั้นหมู่เจ้าพี่น้องครับฟังอยู่กะลางคนก็ว่าโอ้ยพ่อใหญ่สีน้ำ สมัยอยากได้น้ำเจ้าไรแท้น้อเพิ่นว่าบ่ยากหรอกครับผมยังสิก็ได้บอกผมไปอยากได้ผมได้จัดส่งให้ มูลมังดั้งเดิมนี่แหละครับว่าอยู่ในนี่ผมก็เอามาจากหันละเขียนไว้แล้วก็เจ้าของเลยละเขียนเองรวบรวมเองหาลางเทื่อก็ จำบ่ได้อยู่คือกันก็มีอยู่เด้ครับผมนะ เออเอาบาดนี้ก็ มาถึง บทใหญ่เลยก่อนอื่นทางเบิดนะครับก่อนที่จะเข้าบทใหญ่เฮาก็ตั้งสมาธิแล้วมนต์ต่อจากนี้ไปคาถาต่อจากนี้ไปมันตะต่อจากนี้ไป นะครับเป็นมนต์ครอบครอบจักรวาลแล้วแต่เฮาสิระลึกครับผม นะ แล้วแต่เฮาสิระลึกในสิ่งที่บ่ดีทั้งหลายทั้งปวง แนวดีๆก็รับเอา สาธุอาสาธุทูปะทีปะอัฏฐปัจจะอัคคีทีคายามาภาราบุพังสีเนสัตตวาวาชิติกปะโคติ ปิตกตโยอาภิรูโปเตโสวายโยมหาปัญโยอริยเมตโยทาเรนโตติคตตโย อริยเมตโยพุทโธ ภูทิลุขังเจติยังธัมมัสสนังอริยเมตไตยังข้าน้อยขอน้อมบูชาพระพุทโธอริยเมตโยข้าน้อยขอน้อมบูชาพระธัมโมอริยเมตไตโยข้าน้อยขอบูชาพระสังโฆ อริยเมตไตโยข้าน้อยขอน้อมบูชาพระพุทธังอริยเมตไตยังข้าน้อยขอน้อมบูชาพระธัมมังอริยเมตไตยังข้าน้อยขอน้อมบูชาพระสังฆังอริยเมตไตยังข้าน้อยขอน้อมบูชา อาจิเจตังรัตตะนะธัมมังอริยเมตตยังหา หังปูเชมิ กูกูสันโธโกนะขมโนกัสสโปโคตมะอริยเมตโย พุทธคุณังอริยเมตยังสนนังคัจฉามิ ธัมมคุณังอริยเมตยังสนนังคัจฉามิ สังฆคุณังอริยเมตยังสนนังคัจฉามิ พุทโธเมนาโถอริยเมตโยธัมโมเมนาโถอริยเมตโยสังโฆเมนาโถอริยเมตโยพุทธรัตนตยังอริยเมตยังสนนังคัจฉามิธัมมรัตนตยังอริยเมตยังสนนังคัจฉามิสังฆรัตนตยังอริยเมตยังสนนังคัจฉามิสังวิทาปุกยปะสัตตธัมโมอุตตมังสัมปันโนยะธัมเมเอหิมะมะอหังสุกิโตโหมิ มิทุโขโหมิอเวโรโหมิอัพยาปโชโหมิอนิโคโหมิสุขีอัตตานังปริหาลามิสาธุ สาธุ พุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตังสังฆังนิมิตตังพระพุทธนิมิตตังอังคฤกมาแต่สวรรค์ เอามาว่าใส่คนไข้ก็ให้เสียงบ่นานเด้อสาธุ พระจันทร์ พูดพองขึ้นมาคือดังพระจันทร์พระธัมมังนิมิตตังเป็นโอสถศักดิ์สิทธิ์ใส่ พุทธังล้อมธัมมังล้อมสังฆังก็ล้อมพุทโธอ้อมธัมโมก็อ้อมสังโฆก็อ้อมพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังก็รักษาเด้อพุทโธรักษาธัมโมก็รักษาสังโฆก็รักษาพุทโธพุทธัสกำจัดออกไปเด้อแนวบ่ดีทั้งหลายทั้งมวลอย่าอยู่เฮือนนี้อย่าอยู่บ้านนี้อย่าอยู่กับคนกลุ่มนี้ ปู่ย่าตายายอย่ามาอยู่นำเขากำจัดออกไปให้เบิดอย่าเขามาไก่สีมามณฑลออกไปให้พ้นสารพัดศัตรูวินาศานตุธัมโมธัมมัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้สีมามณฑลออกไปให้พ้นสารพัดศัตรูวินาศานตุสังโฆสังฆัตกำจัดออกไปอย่าเข้ามาใกล้สีมามณฑลออกไปให้พ้นสารพัดศัตรู วินาศานตุพุทโธอยู่หลังพุทธังก็อยู่หน้าโตขาก็อยู่กลางพุทธังคงธัมมังคง สังฆังคงพุทธังก็มาบังตนกูธัมมังก็มาบังตนกูสังฆังก็มาบังตนกูพุทธังก็มาบังที่จักขุ ธัมมังมาบังที่จักขุสังฆังก็มาบังที่จักขุพุทธังมาบังที่จิตธัมมังมาบังที่จิตสังฆังก็มาบังที่จิตพุทโธ ผาธัมโมผาสังโฆก็ผา พุทธังวิเวธัมมังวิเวสังฆังก็วิเวโอมกังพระพระเวสหาสวาหายะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะ นะโมสังฆายะสวาหายะ อิติตังตังโอมหุลูหุมลูสวา หายะ อย่าลืมกำจัดนะครับกำจัดศัตรูทั้งภายนอกภายในต้องต้องสั่งทำทำจัดนำนะอีพอเราบอก ต้องเสกมนต์ดีที่สุด อ้าวต้องกำจัดเข้าพร้อมว่าซั่น ครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับนี่คือช่วงรายการมูลมั่งดังเดิมชุดนะครับ เอ่อเขาเอิ่นว่ามันตะ ปราบครอบจักรวาล นะครับชุดครู ว่าเป็นชุดอาจารย์อันนี้ของชุดครูใหญ่ คู่มุ่น นะครับซึ่งก็ถ่ายทอดจาก หลายครูบาอาจารย์ผมเอามาโฮมใส่กันอยู่นี่ ของเฒ่าพ่อแน่ทองศรีจันทร์เพ็ญแน่ของพระอาจารย์ใหญ่มหาบุญศรีตาแก้วแน่ ของนะครับอาจารย์อินตากวีวงศ์แน่ จากหนังสือตำรับตำราต่างๆที่ศึกษาค้นคว้ามาสิ่งที่มันกำลังสูญหายไปสิ่งเหล่านี้ ก็บอกกันตรงๆเลยครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับมันเริ่มสูญหายไปจากสังคมบ้านเฮาแล้วล่ะ บ่ใครมีสวดบ่ใดมีมาจมหรอกครับผู้ใดก็บ่มานั่งพอที่จะบอกกันง่ายๆว่าเนี่ยครับอืมทำจิตให้สงบได้ปานนี้ดอกแต่ว่าผมว่าไว้นี่ก็อยาก รักษาอย่ามันสูญ แต่มันหายไปนะครับผม แล้วก็เหลือบทสุดท้ายบาดเนี่ยมันตะบทสุดท้าย นะครับบทสุดท้ายครอบทั้งบัดเลยบาดที่เนี่ย พวกภูตผีปีศาจผีสางข้างแดงผีปอบผีสมดผีกองกอย อ่าผีหน้าผีปลาผีดงผู้ครับผีผู้ผีผา ผีปอบนี่สำคัญนะครับผีไถ่ผีแถน อ่าผีภาค ที่มันกินคนเยอะๆนี่แหละครับผีภาค สมัยก่อนมันลงที่เมืองครับของ เอ่อเอ่อเมือง ของพระเจ้านิลชวี นะครับ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลย ตั้งแต่สมัยพุทธกาลพุ่นนะ พระพุทธเจ้าเพิ่นได้มาปราบนะครับเนี่ยปราบตัวนี้นะไอ้ไอ้ไอ้ผีอันเนี้ยผีภาคนี่ ผีภาคผีหานี่ไล่ขนาดขันลงนี่กินเบิดเมือง กินเบิดประเทศเบิดโลกเลยวันต่อไปอันเนี้ย พระพุทธเจ้าเพิ่นใส่มนต์บทใดเดียวผมที่บอกพี่น้องนะครับ บทร่วมบท ใหญ่เลยวันต่อไปมนต์ครอบบาดเนี่ยมื้ออื่นนะ ม้วนต่อไปชุดต่อไปพุ่นละครับผมมื้อนี้เวลามันเบิดละ เอาไว้มื้ออื่น ผม สีมาม่วนให้อีกครับ นะครับตอนหนึ่งเนาะ มื้อนี้คันพี่น้องสนใจเด้ออยากศึกษาเพิ่มเติม ในหนังสือมูลมั่งดังเดิมพญาศรีนามันสิบ่มีแต่เรื่องเหล่านี้นะมันมีเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีฮีตคอง ฮีตสิบสองคองสิบสี่ประเพณีโบราณมากมายเยอะแยะไป นะครับรวบรวมไว้ให้เล่มเดียวก็เป็นหมอสูตรหมอขวัญหมอไปพี่นี่ได้คำสู่ขอกสู่ขวัญคำผูกแขน คำเสียเคราะห์เสียเข็นค่อมขึ้นเฮือนขึ้นซ่าน สูตรขวัญ นะครับสูตรขวัญเฮือนขวัญซ่านสูตรขวัญแต่งกันแต่งงานสูตรขวัญเนี่ยครับผัวเมียมีเบิดอะไรอย่างหัน อวยพรผู้เฒ่าผู้โทรวบรวมไปเบิดเล่มเดียวเอามือในเวลาเบิดแล้ว คันสนใจโทรสอบถามพญายนามศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ มือนี้ลากันสบายดีสวัสดีครับ